โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาเสกสรร จิรภาโส เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ โดยภาคสายเป็นพิธีตักบาตร โดยมีเด็กหญิงปุณิสา ฮาชิซุเมะ กัลยาณมิตรโซอิชิโร่ ฮาชิซุเมะ และกัลยาณมิตรกุลพรพัฒน์ ทิพชโนไทย เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนกัลยาณมิตรจินตนาทาคาชิน่านำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ยังได้ประกอบพิธีอัญเชิญทิพยสุธาโภชน์ ทิพยบุปผาสวรรค์ และทิพยพราผล ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ และตัดเค้กสหวาระเดือนเกิดในเดือนตุลาคม จากนั้นเป็นพิธีบูชาข้าวพระ โดยคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน พร้อมใจปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาและใจให้สะอาดบริสุทธิ์ และได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ต่อมาได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และประกอบพิธีทอดผ้าป่าเผยแผ่วิชาธรรมกาย และผ้าป่ากองบุญการศึกษา โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า เผยแผ่วิชาธรรมกาย ได้แก่กัลยาณมิตร นศพร ฮาชิซุเมะ และกัลยาณมิตรกาญจนีศรีหอม ส่วนประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญการศึกษา ได้แก่กัลยาณมิตรสงวนคาโต้ และกัลยาณมิตรประภาวดีฟูรุโซะ ในส่วนของพิธีนำกล่าวคำถวายเก้าอี้ โดยมีเด็กชายโซระ คาตาโอกะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ และยังได้รับฟังโอวาทจากประธานสงฆ์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชักชวนชาวท้องถิ่นให้ได้มาสร้างบารมีร่วมกันครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุญ News ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมบุญ News ได้ทุกช่องทางครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารแวดวงพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ